จากคำกล่าวที่ว่าร้อนให้เปิดแอร์ ถ้าอยากมีคนดูแลให้เปิดใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องบิลค่าไฟแล้วกันนะ
Okay.
หลายคนคงเจอแบบผมใช่ไหม บิลค่าไฟที่มันพุ่งสูงขึ้น มันเกิดจากอะไร เพราะเราให้ความร่วมมืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ปกติแล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะไปตากแอร์กันตามห้าง ที่ออฟฟิศ หรือที่บ้านเพื่อน แต่เนื่องจากประกาศเคอร์ฟิว ห้างปิด ที่ทำงานปิด ห้ามรวมกลุ่มกันบ้านเพื่อน เราก็เลยต้องใช้ไฟที่บ้านของเราเอง ซึ่งมันไม่ผิดหรอกครับ ใช้ไฟเยอะ ค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว หลายคนสอบถามว่า แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยเหลือพวกเราได้อย่างไรบ้าง จากการที่ผมอ่านอย่างละเอียด ผมบอกได้เลยว่า เขาช่วยเหลือเราแล้ว ยกตัวอย่างของผม ค่าไฟในเดือนนี้ทั้งหมด 3,452 บาท และดูบรรทัดต่อมา ส่วนลด 3% ตามนโยบายรัฐบาล เท่ากับว่า เขาลดให้เราแล้ว 3% คิดเป็นเงิน 103 บาทจุด 58 สตางค์ <laughs> ยอด 3,400 ช่วยส่วนลดมา 103 บาทจุด 58 สตางค์
I love you.
ก็ช่วยได้ ช่วยได้ แต่เราอยากจะบอกท่านว่า ส่วนลดที่ท่านให้ ไม่พอจ่ายครับเจ้านาย โอ้